ผมจะว่าผมเก็บหินอันนี้ แถวนี้มันหลายครับ แต่ก่อนผมบ่ได้สนใจเดะครับ แต่ว่าพอผมเห็นข่าวเกี่ยวกับหินสะเก็ดดาว หินอุกกาบาต ผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบเบิ่ง ผมว่ามันน่าจะใช่เดะครับ นี่ผมลองกะเทาะเบิ่งก้อนหนึ่งครับ แต่ก่อนแต่ก่อนผมเห็นเรื่อยครับ ไปไถไร่ไถนาจั่งซี้เห็นเรื่อยครับ เห็นก็บ่ได้สนใจใส่ถุงเสื้อถุงผ้าแล้วก็วางถิ้มไปเรื่อย ถ้าผมเก็บไว้จริงๆอะได้ประมาณเกือบยี่สิบก้อนนะครับ นี่ผมก็เลยเริ่มมาเก็บเก็บไว้นะครับ ผู้ใดมีความรู้ก็ลองลองแนะนำเบิ่งครับ เขามีนักสะสมประเภทใดแบบใดแหน่ครับ หินประเภทนี้ แต่ว่าเหลี่ยมเงางามครับ ถ้าเคาะลองเคาะเบิ่งนี่ก็สิเป็น